สวัสดีครับ ผมโอมจากช่อง SNEAKchannel นะครับ วันนี้นะครับผมจะลองมาดูคอนเทนต์จากสตรีมมิ่งน้องใหม่นะครับ ที่เพิ่งเปิดตัวในเมืองไทยวันนี้เองเลยนะครับผมที่มีชื่อว่า Disney+ Hotstar นะฮะ ส่วนตัวเนี่ยผมก็มีรหัสของ Netflix อยู่แล้วนะครับผมก็ไม่รู้ว่าไอตัว Disney Plus เนี่ยจะมาแทนที่ Netflix ได้หรือเปล่า หรือว่าจะสู้กันได้ขนาดไหนนะฮะ พอเข้ามาเนี่ยของเมืองไทยเนี่ยจะเป็น hotstar.com/th นะฮะ ก็เป็นโลกิเลยครับผม น่าจะเป็นตัวขายของเขาหลักๆเลยนะครับโลกิซีรีส์นะฮะ ลองไปดูต่อตัวที่เป็นเหมือนแบบแบนเนอร์ใหญ่ๆเป็นซอบงนะครับผม เพิ่งออกจากโรงไทยไปไม่นานนี้เองนะครับ แล้วก็มีอะไรสวัสดี Disney+ Hotstar แล้วก็มีพวกดาราอะไรก็ไม่รู้นะฮะ มีลูก้า อ๋อ อันนี้เป็นเรื่อง The Mandalorian นะครับผม พวกแฟน Star Wars เนี่ยก็น่าจะชอบใจเลยนะฮะ แล้วก็ Raya and the Last Dragon อันนี้ก็เพิ่งออกจากโรงไทยไปไม่นานนี้เองนะ แล้วก็ The Walking Dead นะครับ เป็นซีรีส์ที่ไม่จบสักทีนะฮะ <laughs> จนผมเลิกดูแล้วเนี่ย แล้วก็มีตัวที่เป็น National Geographic นะครับผม แล้วก็วนมาที่โลกิแล้ว หน้าตาโดยรวมเนี่ย ผมว่ามันก็คล้ายๆกับตัวของ Netflix เลยนะ แต่เราลองมาดูหัวข้อหลักๆที่เขาเอาไว้อยู่ด้านบนดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้นะครับ เป็นซีรีส์ปึ๊บกดเข้าไป ซีรีส์ตะวันตกยอดนิยม ซีรีส์เอเชียยอดนิยม แล้วก็มีแบ่งเป็นชื่นชอบทั้งครอบครัว ผจญภัยสายบู๊อะไรอย่างนี้นะครับ ผมลองดูซีรีส์ตะวันตกยอดนิยมก่อนแล้วกันนะฮะ มี Walking Dead เป็นตัวชูโรงนะครับผม มีพวก Homeland Grey Anatomy Agent of Shield แต่ส่วนตัวเนี่ยผมก็ไม่ใช่คอซีรีส์อยู่แล้วนะ ก็เลยอาจจะไม่ได้อินกับอะไรตรงนี้มาก แต่พวกหนังบางเรื่องเนี่ยมันก็มีอยู่ใน Netflix อยู่บ้างนะ อย่างแบบ Son of Anarchy Glee Lost อะไรเงี้ย มันก็เป็นซีรีส์ที่มีมานานแล้วแหละโหลด อ๋อ นี่หมดเท่านี้แล้วใช่ไหม ซีรีส์ทางฝั่งตะวันตกนี่ก็ยังมีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผม เดี๋ยวลองย้อนกลับไปหน้าก่อนหน้านี้เราไปลองดูซีรีส์เอเชียยอดนิยมบ้างนะครับ ก็มีเรื่องตัวอินจันเลยนะฮะที่ผมเพิ่งจะทำ reaction ไปไม่นานนี้นะฮะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าดูนะ ซีรีส์จีน ซีรีส์เอเชียนะครับผม แต่ก็ยังถือว่าน้อยนะ มีแค่นี้เองนะเนี่ย <laughs> แล้วย้อนกลับ แล้วพอลงมาเนี่ยก็จะเป็นเหมือนซีรีส์ครอบครัวนะครับผม ชื่นชอบทั้งครอบครัวผจญภัยสายบู๊ขำกิ้งอะไรอย่างเงี้ยแยกประเภทไปนะครับ มีเรียลิตี้ซีรีส์จาก Disney Channel อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูหัวข้อต่อไปดีกว่า เป็นภาพยนตร์นะครับ ภาพยนตร์ยอดนิยมนะฮะ อันนี้ก็ของ Marvel Disney อยู่แล้วนะครับผมซึ่งหนังส่วนใหญ่เนี่ยผมว่า หลายๆคนก็คงจะเคยดูกันไปอยู่แล้วนะมันรวมหนังเก่าๆไว้เยอะนะครับผม ID4 อย่างนี้ Titanic งี้เกือบจะ 100% เลยนะที่ผมเคยดู <laughs> ไอภาพยนตร์ยอดนิยมเนี่ย น่าจะแทบ 100% ที่ผมดูเลยอันนี้ผมยังไม่ได้ดูก็เยอะถือว่า 80-90% ที่ผมดูแล้วนะแล้วผมก็เชื่อว่ามีใครอีกหลายๆคนที่เคยดูแล้วนะหนังยอดนิยมเนี่ย อ่ะ กลับไปหน่อย ดูมาใหม่ล่าสุด ซอบกลูก้าลายา อันนี้เรื่อง The Silent Forest ไม่เคยดูแฮะ Hamilton The One and Only Ivan อันนี้ก็มี หนังแปลกๆที่ไม่รู้จักเยอะอยู่นะครับ เพราะตอนแรกที่ผมรู้ว่ามีตัว Disney Plus เข้ามาเนี่ยผมก็เข้าใจว่าแม่งจะมีแต่หนังดิสนีย์หนัง Marvel อะไรอย่างงี้เปล่าวะ ก็เลยรู้สึกยังไม่ค่อยสนใจนะครับผมแต่พอมาดู list content เขาแล้วเนี่ยก็ถือว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะครับผมมาลองดูภาพยนตร์ไทยยอดนิยมบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นหนัง GDH นะฮะ อุโมงค์ผาเมืองน่าสนใจอยู่ โคตรรักเองเลยและแห่งสยาม อันนี้ก็น่าสนใจนะน่ากลับไปดูอีกรอบเหมือนกัน โหมโรงนี่ก็หนังดี เกียนฟิกชั่น หนังเก่าแล้ว คนผีปีศาจนี่ก็น่าสนใจนะครับข้างหลังภาพนี่ก็น่าสนใจ หนังไทยยอดนิยมนี่เขาคัดมาแบบ หนังดีๆทั้งนั้นเลยนะถึงจะน้อยก็เหอะลองมาดูภาพยนตร์เอเชียยอดนิยมบ้างนะครับ ยิปมัน พาราไซหนังดี Let Me Eat ตับอ่อนนั้นขอฉันธนะนี่ยังไม่เคยดูเลยชื่อมันแปลกๆ Happy Together หนังเรื่องนี้เป็นหนังวายนะครับผมแต่ดีมากนะดีมากๆเลยก็มีหนังหลายประเภทดีนะครับผม แบบทั้ง อินดี้ทั้ง สนุกสนาน ฝ่านรก อันนี้นี่คือเด็ดเลยตัวเด็ดเลยเนี่ย Infernal Affairs เนี่ยสองคนสองคมนี่ตัวเด็ดมากๆเลยใครยังไม่เคยดูนี่ผมแบบแนะนำเลยนะครับว่าต้องดูน่าจะเป็น หนังสายลับแอคชั่นที่ผมว่าน่าจะดีที่สุดแล้วอะแล้วก็เป็นช่วงยุคปลายๆของหนังฮ่องกงที่มันเริ่มซบเซาแล้วพอมีหนังเรื่องนี้เข้ามาเนี่ยแม่งเลยกลายเป็นตำนานเลยอะ แต่ผมไม่รู้ว่าเนี่ยมันมีทั้ง3ภาคหรือเปล่านะแต่แม่งคือดีทุกภาคอะ ไปลองโดนกันได้นะครับ Infernal Affairs นะอ๋อแล้วต่อไปก็เป็นพวกแบบเจ้าหญิงดิสนีย์ Star Wars ซูเปอร์ฮีโร่จาก Marvel นะครับผม เราลองมาดูหัวข้อต่อไป Disney Plus นะครับ ก็ ชัดๆนะฮะว่าเป็นพวก Disney Plus Original ก็พวกตระกูลพวกหนัง Marvel แล้วก็ การ์ตูนจากดิสนีย์นะฮะ แต่ผมก็ไม่ค่อย ดูการ์ตูนเท่าไหร่ไม่ค่อยใช่สายการ์ตูนนะ ก็เลยอาจจะ ไม่ค่อย อินเท่าไหร่ <laughs> แต่ถ้าคนที่ชอบดูการ์ตูนลองดูดิว่ามีเยอะไหม เยอะอยู่เยอะอยู่ Toy Story 1นี่ก็น่าลองดูนะผมยังไม่เคยดูเลยนะ <laughs> แม่งเป็นหนังการ์ตูนที่คนทั้งบ้านทั้งเมืองเขาดูกันหมดแล้วแต่ผมยังไม่เคยดูเลย Toy Story ภาค1 Inside Out ก็ดี ช่วงที่ มีตัวประหลาดที่มัน เด็กมันลืมไปเนี่ยโหแม่งดูแล้วแบบซึ้งมากอัพก็ดี ลองไปดูหัวข้อต่อไปนะครับเอเชียนะฮะ ในหมวดทำเงินถล่มทลายก็คล้ายๆกับเดิมเดิมๆที่ผมเปิดเมื่อกี้นะภาพยนตร์และซีรีส์ไทย ก็แนวเดิมนะครับผมหนังจากค่าย GDH แล้วก็หนังดังๆของเมืองไทยทั่วๆไปนะจริงๆหนังมันก็ ถึงจะเป็นหัวข้อหัวข้อเนี่ยแต่คือมันก็วนๆนะ เนี่ยวนๆอยู่ที่เดิมเนี่ยน้องพี่ที่รักกวนมึนโฮเลยเนี่ยขึ้นไม่รู้กี่รอบแล้ว เนี่ยน้องพี่ที่รักแก ลองมาดูหัวข้อคิสมั่ง น่าจะเป็นหัวข้อแถบด้านบนอันสุดท้ายแล้ว ลองดูอันที่เขาแนะนำเลยนะครับ โอ้เยอะมากนะ ไม่ใช่แค่การ์ตูนอย่างเดียวนะครับที่เป็น ซีรีส์สำหรับเด็กๆเนี่ยก็มีนะครับผมเรื่องอะไรเนี่ย Disney Zombie High School Musical เราก็คงไม่ใช่สายนี้เท่าไหร่นะมาดู Mickey Mouse and Friends ดิ น่ารักดีเว้ยเวอร์ชันนี้ ไม่เหมือนกับเวอร์ชันที่เคยเห็นในสมัยเด็กๆ <laughs> พอเป็น พวก Disney Kids นี่ผมว่าก็ยังไม่ค่อยเยอะนะแต่ ทำไมมันดูน่าดูด้วยสีด้วยอะไรมันดูแบบเพลิดเพลินไปหมดเลยสั้นกระชับและประทับใจ มันก็ยังถือว่าไม่ได้เยอะนะพอมาหน้า Disney Kids แล้วจะกลับไปหน้าแรกยังไงวะเนี่ยอ้าวออกจากหน้า Disney Kids ไม่ได้เฉย เป็นอะไร <laughs> เนี่ยแถบมันหายไปไหนวะ อ๋อต้องออกจากโหมดการใช้งานสำหรับเด็กก่อนคือถ้ากดมาที่โหมดนี้เนี่ยมันจะ โดนฝังว่าเป็นเด็กนะครับต้องออกจากโหมดนี้ก่อน ผมได้ยินมาว่าเขามีหนังเรื่อง Nomadland ด้วยนะ แต่นี้ผมยังหาไม่เจอเลยนะครับไอ้ Nomadland เนี่ยว่ามันอยู่ไหนวะ <laughs> แต่อยู่ไหนวะ เดี๋ยวลองหาดูเลยแล้วกัน Nomadland อ๋อเจอแล้วต้องพิมพ์เอานะนี่ search เท่าไหร่ก็ search ไม่เจอนะต้องใช้วิธีพิมพ์หาเอา เจอแล้วครับ1ชั่วโมง47นาทีอ๋ออยู่ในหมวดดราม่านะ ถ้าจะสมัครถ้าจะดูหนังเรื่องนี้ ผมยังไม่ได้สมัครหรอกว่าเท่าไหร่ ก็ Disney+ Hotstar นะครับผม799 บาทต่อปี ก็ตกแล้ว เดือนละ66 บาทเท่านั้นเองนะ ก็ถือว่าไม่แพงเลยนะไม่แพงเลยอย่าง Netflix เนี่ยผม ไปหารกับเพื่อน4คนเนี่ยก็ประมาณ110 บาทต่อเดือนอันนี้เดือนละ66 บาทเท่านั้นเองนะก็ถือว่าถูกมากเลยนะครับผม แล้วผมก็จำได้ว่า อย่างบ้านผมเนี่ยใช้เน็ตของ AIS อยู่ ก็ เป็นแพ็กเกจรายเดือนนะครับก็คือ เพิ่มอีกแค่49 บาทก็ได้ดู Disney+ Hotstar แล้วก็เพิ่มลดมาอีกประมาณ10กว่าบาทแล้วผมขอสรุปในความคิดเห็นของผมหน่อยแล้วกันนะครับว่ามันจะมาแทนที่ Netflix ได้หรือเปล่าสำหรับผมเนี่ยก็ยังมาแทนที่ไม่ได้นะเพราะอย่าง Netflix เนี่ยมันก็ยังมีหนังแปลกๆมีคอนเทนต์หลากหลายมากกว่านะครับผมว่าตัว Disney+ Hotstar เนี่ยมันยังคอนเทนต์น้อยไปหน่อยนะแต่มันก็มีอีก หลายๆคอนเทนต์ที่มันน่าสนใจนะอย่างเช่น National Geographic แล้วก็พวกสารคดีอะไรเงี้ยผมว่า ตรงนี้ที่มันโอเคมากๆแต่ถึงแม้ว่าคอนเทนต์ของมันเนี่ยจะยังไม่เยอะมากแล้วไอ้พวกหนังยอดนิยมเนี่ยส่วนใหญ่ ก็เคยดูแทบจะหมดแล้วแต่มันตกแค่เดือนละ66 บาทเท่านั้นเองนะ เท่ากับกินข้าวจานเดียวอ่ะ ก็ผมว่า ก็ไม่ต้องไปยกเลิก Netflix อ่ะ ก็สมัครอันนี้เพิ่มดีกว่าทั้ง Netflix ทั้งตัว Hotstar เนี่ยรวมกันก็ไม่ถึง200 บาทอยู่ดีแต่มีหนังเพิ่มขึ้นมาอีกเพียบเลยนะแล้วก็เป็นหนังที่แบบของค่าย Marvel ที่ค่อนข้างจะแน่ใจว่ามันคงสนุกแน่ๆแหละเพราะว่าคอนเทนต์ทั้ง Netflix ทั้งตัว Hotstar เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะแตกต่างกันมากอยู่เท่าที่ดูแล้วเพื่อนๆเนี่ยคิดว่าไงกันมั่งอยากจะยกเลิก Netflix มาสมัครตัวนี้ตัวเดียวไหมหรือว่าสมัครแม่งทั้ง2อันเลยก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมหรือว่าเพื่อนๆที่สมัครกันแล้วเนี่ยดูหนังเรื่องอะไรกันไปแล้วบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมรออ่านทุกคอมเมนต์เลยนะส่วนคลิปหน้านะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรกันอีกเนี่ยก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมส่วนคลิปนี้นะครับผมโอมจาก SNEAKchannel ก็ไปแล้วครับสวัสดีครับ